โอเคครับ สวัสดีครับ ก็อยู่กับอุบะอุบะบะนะครับ ที่เดียวที่เดิมที่เซิร์ฟ304 นะครับ พอดี หลังจากที่ผมลงคลิปตีบอสเกียโรไปนะครับ แล้วก็ตีบอส กาโร่ไปนะครับ ก็มีหลายๆคนที่แบบโอเค หวังดีมาคอมเมนต์ผมว่าพี่ลองใช้อันนั้นอันนี้สิอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็เลยจะมาทำเป็นคลิปแก้แล้วกันนะ เรียกได้ว่าเป็นคลิปแก้ก็คือ เดี๋ยว ผมได้ทำการปรับทีมมาใหม่ แล้วก็เดี๋ยวลองตีให้ดูว่าเฮ้ยหลังจากคลิปที่ผมลงไปแล้ว คลิปนี้จะเปลี่ยนแปลงไปยังไงจะใช้อะไรบ้างนะครับ เอาเป็นบอสเกียโรแล้วกันนะครับ วันนี้ บอสเกียโรสำหรับอันแรกให้ไฟไหม้ใช่ไหมครับ ไฟไหม้เนี่ย ผมก็จะใช้เป็นแม็กสายฟ้าตีธรรมดาได้ลูกไฟเอ้ยได้ไฟไหม้ แล้วก็ใช้เมทัลไนท์ใช้ราชาทะเลลึก โกลิบาสพวกเนี้ยคือตีธรรมดาหมด แล้วก็ใช้จีนอสจีนอสเนี่ยคือ ulti จะได้ติดไฟไหม้ใช่ไหมครับ แล้วก็ราชาใต้ดินติดไฟไหม้ แต่ว่าใช้คอเป็นคอจีนอสเลเวล4ที่มันบอกว่าเมื่อละครฝั่งศัตรูติดเผาไหม้ก็จะได้รับพลังงาน 1 จุดขึ้นทันที มันก็จะทำให้เราได้พลังงานมากเพิ่มขึ้นนะครับ ได้พลังงานมากเพิ่มขึ้น ก็จะได้ใช้ ulti 2 ตัวได้อยู่นะ คิดว่าได้อยู่นะครับ ก็จะเป็นทีมนี้สำหรับเผาไหม้กัดกร่อน ส่วนอีกทีมหนึ่งที่เป็นทีมสาหัสหรือ damage สาหัสนะครับ ก็จะใช้เป็นโกเคสึนะครับ ตีธรรมดา หน้ากากหวานหลินหลินตีธรรมดานะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยบาคุซันเนี่ยจะได้ลูกไฟเยอะหน่อยนะ เยอะหน่อย แล้วก็จะใช้พวกเคเกาบาคุซันแล้วก็เมทัลแบตออก ulti นะ แต่ว่าจะไม่ได้ครบคอ เพราะว่าจะไม่มีสายเนี่ยไม่มีสายพลัง เพราะว่าถึงครบคอไปเขาก็บอกว่าขนาดที่ฝั่งตัวเองเริ่มต่อสู้ก็จะติดกระหน่ำ1รอบคือ damage เพิ่มขึ้น เราไม่ได้ต้องการ damage อยู่แล้ว เราต้องการแค่สถานะ damage หรือ damage สาหัสอะไรเงี้ยเราไม่ได้ต้องการ buff กระหน่ำอ่ะไม่ได้ต้องการความแรงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นผมก็จะใส่ไม่ครบคอเอาแค่คออันแรกพอนะครับ ก็จะเป็นทีมประมาณนี้ ส่วนทีมหลังก็จะเป็นเหมือนเดิมครับ เป็นโบลอสเป็นมอสกิโตเกิลยุงแดงนะจักรพรรดิเด็กกาโลซอมบี้แมนเกียโรเหมือนเดิมนะครับ ก็ลองไปดูว่าเราจะได้สถานะอะไรยังไงเท่าไหร่นะครับอ่ะเริ่มเลยเมื่อกี้ผมเข้าบอสเกียโรโอเคถูกต้องนะครับ บอสเกียโรนะครับ เริ่ม มาก็จะเรียงประมาณนี้นะครับ อันนี้ออกธรรมดาธรรมดาแล้วก็ จีนอสกับราชาใต้ดินเนาะตัวนี้ออกเป็น ulti ไปนะครับ ก็จะประมาณนี้ เนี่ยได้3แล้วนะครับ ได้4อันนี้ ulti ไป ได้5นะครับ แล้วก็แม็กสายฟ้า ได้6เนี่ยถ้าเกิดได้รอบแบบนี้ก็เพราะฉะนั้นครั้งนี้ก็น่าจะได้10เต็มแน่นอนนะครับ รอดูก่อนรอดูก่อน มาอีกา <laughs> อีกาตีนะครับ อีกามีแขนด้วยอ่ะ เพิ่งเห็น มารอบนี้ครับเนี่ยได้ลูกไฟเพียบเลยทีนี้ จริงๆแบบพวกนี้สามารถ ulti ได้ด้วยนะโกลิบาสกับ เมทัลไนท์เนี่ย โอเคก็ได้10เต็มนะครับกดข้ามไปเลยไป wave ที่2โอเคยังไง อันนี้ตีธรรมดาไปครับ2แต่ว่าตัว อะไรนะเนี่ยเมทัลแบทเนี่ยกระบองเหล็กมันอาจจะไม่ได้มีโอกาสติด 100% นะครับก็ ลองดูเอานะแต่ตัวพวกนี้ก็ติด 100% นะ รอบแรกได้6นะครับรอบแรกได้6เพราะฉะนั้นรอบที่2ก็น่าจะได้ถึง10แน่นอนผมว่า แล้วคอบาคุซันก็ได้ลูกไฟเยอะอยู่นะครับอันนี้เป็นจากน้องที่คอมเมนต์แนะนำมาเลยคือต้องบอกว่าบางเรื่องอ่ะผมก็ไม่ได้รู้ละเอียดเยอะขนาดนั้นนะบางเรื่องผมรู้เพราะผมทำคลิปแล้วมีคนมาเม้นบอกเยอะมากๆนะครับ พอผมได้แบบพอมีคนมาเม้นบอกตรงนี้ผมก็เลยเอามาทำคลิปต่อให้แบบทุกคนได้รู้ทั่วกันนะว่ามันสามารถใช้วิธีแบบนี้ได้เพราะจริงๆผมก็อย่างที่บอกครับเป็นคนเล่นธรรมดาเลยไม่ได้รู้อะไรมากมายเหมือนกันแต่อยากจะแบบ ออกมาแชร์ในส่วนที่ตัวเองรู้เผื่อแบบจะเป็นประโยชน์ให้คนบ้างละกันเนาะ อ่ะผมก็จะให้กาโร่ออกก่อนนะสำหรับรอบแรก ulti รอบแรกเพื่อจะเคลียร์ลูกน้องแถวหลัง ไอ้ยุงแดงมันจะได้ไม่ไปปาดแถวหลังนะครับแล้วก็ ปิดกาโร่เดี๋ยวจะให้โบลอสออกธรรมดาก่อนรอบแรกนะครับ ตีไปเนี่ยโบลอสออกธรรมดาแล้วก็หลังจากนั้นมันเคลียร์ลูกน้องไปแล้วกาโร่ก็ไม่จำเป็นแล้วผมก็จะเปิดโบลอสให้มันออก skill แค่3ตัวนี้พอนะครับแล้วก็กดข้ามเลย อ่ะรอบนี้จะได้ damage เท่าไหร่ครับ ได้258นะครับได้258ไม่ถึง260เหมือนกันนะบางทีอ่ะไม่เป็นไรครับเอาอีกรอบนึงอีกรอบนึง อีกรอบนึงแล้วก็จะใช้ step เดิมเลย เพราะว่าที่อาจจะไม่ถึง260เพราะว่าผมถอดของไปหลายตัวเหมือนกันนะครับ เอาของตัวนี้ไปใส่ทีมหลักเอาของทีมหลักไปใส่ตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็เลยแบบมี damage คลาดเคลื่อนบ้าง โอเคอ่ะอันนี้ก็ได้แบบ5เต็มนะ อันนี้ อ่ะก็ได้แบบ5เต็มเหมือนกัน โอเคอันนี้เปิดกาโร่ก่อน เอ๊ะหรือถ้าเกิดไม่เปิดกาโร่มันจะได้เยอะกว่าป่ะอ่ะลองไม่เอา อันนี้ ไม่เอาจักรพรรดิเด็กคิดซะว่ามันตีไม่ติด critical โบลอสน่าจะได้ damage เยอะอยู่นะ โอเค ประมาณนี้กดข้ามเลย จะได้เยอะกว่าหรือเปล่า <laughs> ยุงหันหลังเฉย ได้256ได้น้อยกว่าอ่ะไม่เป็นไรครับ ก็ประมาณนี้ทีมผมนะ ประมาณนี้มาเล่นให้ดูอีกครั้งหนึ่งสำหรับการแก้ทีมไอ้2 wave แรกนะครับ ก็จะเป็นอะไรที่แบบ perfect ขึ้นยังไงก็คือต้องขอบคุณน้องที่มาคอมเมนต์ด้วยหลายๆคอมเมนต์เลยนะครับ หลายๆคอมเมนต์เลยนะครับ ก็ โอเคเนาะเป็นประมาณนี้แล้วกันถือว่าเป็นแนวทางแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ
Hey girl, bring it back, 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 bring it back, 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 back.